สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะฮะมื้อนี้นะครับผมเบียร์อัปเดตนะครับ นะฮะร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับนะฮะ จากวันแรกนะครับนะฮะจนมาถึงวันนี้นะครับนะฮะ อ่าหนึ่งเดือนนิดๆนะครับผม วันนี้ก็เราก็มีเต็นท์ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็มีป้ายนะครับ เกือบครบแล้วนะครับผม วันนี้ก็ทอดเสร็จขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ อันนี้ปีกไก่ครับปีละสิบห้าบาทนะครับน่องก็ สิบห้านะครับอันนี้ปีกบนนะครับหรือว่าน่องเล็กนั่นเองนะครับ สามชิ้นยี่สิบบาทนะครับผม แล้วก็น่องติดสะโพกสามสิบห้าบาทนะครับ โครงไก่ยี่สิบห้านะครับนี่ฮะวันนี้ร้านของเรานะครับ สะอาดแน่นอนนะครับนะฮะ เต็นท์ก็ใหม่ด้วยนะครับวันนี้นี่ ร้านบ่าวเบียร์นะครับก็จะเด่นมากเลยนะนี่ มีเต็นท์ด้วยนะครับผม วันนี้ น้องพีก็กำลังทอดนะครับ อันนี้เราใช้น้ำมันนะฮะ น้ำมันนี้นะครับน้ำมัน น้ำมันเป็นแบบว่า เป็นถุงนะครับเป็นแกลลอนนะฮะเป็นถุง นี่ครับน้ำมันใหม่ๆนะครับวันนี้ ตอนนี้กำลังทอดอะไรครับตัวนี้
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังทอดอะไรบ้างครับตัวนี้ครับ
ทอด ขาไก่
ขาไก่
ขาไก่กับตัวไก่
อ๋อตัวโครงไก่
ครับ
นะครับโอ้โหน้ำมันนะฮะ
โครงไก่
ใสสะอาดครับนะฮะน้ำมันใหม่ๆนะครับ นี่โอ้โหมองไม่เห็นไก่เลยเพราะว่าน้ำมันมันสีเดียวกันกับไก่เลยนะครับนี่ แล้วก็บวกกับแดดวันนี้เราไม่ได้กางตรงนี้นะเพราะว่าวันนี้คิดว่าฝนจะไม่ตกนะครับก็เลย เพราะว่าตรงนี้มันจะร้อนมากเลยนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้กางตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือโครงไก่นะครับที่ทอดแล้วนะครับ น้ำมันใหม่แน่นอนนะครับ โอ้ ทอดแบบว่าริมน้ำเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหน้าร้านนะครับ นี่เป็นเต็นท์ใหม่นะครับ เต็นท์ของเราก็สูงมากนะครับ คือด้านใน ก็จะมีใบไม้ ทับด้วยนะครับ นี่นะครับ จะพาไปดูรอบๆนะครับผม รอบๆนี่คือด้านหน้านะครับ นี่อัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับนะฮะ นี่เป็นร้านแบบนี้นะครับร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับนะฮะ วันนี้ขายถูกๆนะครับขายไม่แพงนะครับนะฮะ เต็นท์ก็น่าจะพอดีนะครับนะฮะ โอ้โห นะฮะ ก็จะมีลูกค้ามาซื้อแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็อัปเดตให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับนะฮะจากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ร้านเราก็เปลี่ยนแปลงมาเยอะเลยนะครับนะฮะถ้าท่านใดที่ติดตามก็น่าจะรู้จักนะครับนะฮะ โอเคเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาต ขายไก่ต่อก่อนนะครับนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ